คดีนี้ไปดูด่านคนเมากับเรื่องอีกหลายเรื่องเลย
ผมร้อยตำรวจโทสุวิทย์แพนสกุลรองสารวัตรจราจรสน.บางนาตั้งด่านกวดขันคนเมา
คุณตำรวจตั้งด่านก็เห็นนี่เข้าครับ อ้าวอ้าวอ้าวให้เป๋เป๋เป๋เอาเฮ้ยเป๋เละมาเลยเรียกเลยเรียกเลย มามามานี่มานี่
จอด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 โอ้ยนี่
โอ้ ดูท่าสภาพ
เป๋มาเลยเนี่ยเมาอ่ะเนี่ย
ไม่ได้เมา
ไม่เมาเหรอ
นะ
เป่าสิมาลงมา
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ลงมา
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาก็เป่าเลย
เป่าดิ เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไร
พี่ครับพี่ครับด้านนู้นเกิดอุบัติเหตุไปดูเร็ว
เออเออเออ
อุบัติเหตุ
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งอยู่นี่นะอย่าไปไหน
เฮ้ยได้เหรอ
เดี๋ยวไม่ไว้ใจเอาแจไปด้วย
เออเอองี้ปลอดภัยหน่อย
ไปไป
พี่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 ไอ้ไอ้ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วพี่
ฮะ มันจะขี่ไปได้ไงเนี่ยกุญแจอยู่เนี่ย
เออกุญแจอยู่นี่เห็นเห็นเลยเผลอเจอน่ะมันจะขี่ไปได้ไง
มันไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มัน
แล้วมอเตอร์ไซค์ใครวะ
มอเตอร์ไซค์พี่อะมอเตอร์ไซค์พี่อะ
เออดีมอเตอร์ไซค์เราว้ายเอาเวรกรรมไอ้ตะไลวายวอดเขาอุตส่าห์ยึดกุญแจมันมันยังจะขี่ของเขาไปเอง
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
เอาเอาเอาแล้วอุบัติเหตุล่ะเอาเอาเอาแล้วมอเตอร์ไซค์โอ้เอามอเตอร์ไซค์เอาเอามันก็เอาไปแล้วโอ้ยอุบัติเหตุก็ห่วงมอเตอร์ไซค์ก็ห่วงโอ้ยทำไม่ถูกแล้วอยากจะบ้าไอ้พวกคนเมาเนี่ยมันคบไม่ได้สักคนจริงๆเลย
มีมอไซค์มาคันหนึ่งเป๋มาเลยจังหวะที่จะจะเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์พอดีฝั่งตรงข้ามรถชนกันพอดีผมเลยต้องโดดไปไปช่วยรถชนก่อนผมเอากุญแจรถของเขานั่นแหละติดกระเป๋าไปด้วยเพื่อไม่ให้เขาหลบหนีแต่จังหวะที่ผมไปเสร็จเรียบร้อยรถผมหายไปเลยแต่รถเขาจอดอยู่หายไปเสร็จปั๊บก็ไปตามไปช่วงเช้าก็ไปเจอที่บ้าน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเหนือตำรวจยังมีคนเมาเหนือกุญแจมันยังมีกุญแจเรา
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทสุวิทย์แพนสกุลรองสารวัตรจราจรสน.บางนาเจ้าของเรื่องตำรวจฉลาดคนเมาขโมย